สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันรัตนมนเทไตค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
เช่นเคยนะคะเจอเจอกับเราสองคนค่ะ วันนี้ก็มีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคย เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ช่วงแรกของรายการกันก่อนนะคะ กับช่วงสาระน่ารู้ค่ะ สาระแรกในวันนี้ไปที่ไหนดีคะ
ไปเริ่มกันที่ประเทศออสเตรเลียก่อนเลยละกันนะครับทางด้านของคุณณัฐพันธ์ตรีเมฆรายงานมาครับว่าคุณพีรวิทย์สุวรรณประเทศกงสุลใหญ่ณนครซิดนีย์ครับก็พร้อมด้วยกับข้าราชการทีมประเทศไทยสำนักงานนครซิดนีย์ครับได้มีการจัดทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลและจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคมที่วัดพุทธรังสีแอนนันเดลโดยงานนี้เองครับก็มีพสกนิกรชาวไทยในนครซิดนีย์ไปร่วมงานกันเป็นจำนวนมากครับ
เอาละค่ะช่วงนี้นะคะไปดูกันที่สาระที่สองกันบ้างค่ะไปกันที่ประเทศอิสราเอลนะคะด้านของคุณสุภโชคเกียนซวงค่ะรายงานมานะคะว่าสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟค่ะได้เชิญคณะหุ่นละครโจลุยส์ซึ่งเป็นคณะใหญ่เลยนะคะเดินทางไปร่วมกิจกรรมของสถานเอกอัครราชทูตระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสามสิงหาคมนี้งานแรกค่ะเริ่มเปิดเทศกาลหุ่นนานาชาติที่นครเยรูซาเล็มและก็ไปร่วมงานเทศกาลไทยที่นครไฮฟาจากนั้นไปเปิดการแสดงสองรอบที่โรงละครซูซานเนดัลลันได้รับความสนใจจากชาวอิสราเอลนะคะด้วยการเข้าชมแน่นทุกรอบการแสดงกันเลยทีเดียวค่ะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยด้วยนะคะ
เดี๋ยวช่วงต่อไปครับพบกับช่วงภัยต่างแดนและนาทีธรรมนาทีทองครับ มาถึงช่วงภัยต่างแดนของเราในวันนี้ครับต้องถามคุณรัตนมนว่ามีภัยอะไรมาฝากเตือนภัยคุณผู้ชมครับ
แน่นอนค่ะวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นภัยนะคะที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านในอนาคตนี้ก็ได้นะคะสำหรับเตือนภัยในวันนี้ค่ะท่านผู้ชมเตือนภัยมาจากประเทศนิวซีแลนด์นะคะขณะนี้มีกลุ่มแก๊งมิจฉาชีพที่ออกหากินโดยการแกล้งขับรถปาดหน้าแล้วก็ลงไปพูดคุยเจรจากันนะคะทำทีต่อว่าคนขับรถอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะโดยเฉพาะผู้หญิงและระหว่างนั้นเชื่อไหมคะว่ามีมิจฉาชีพอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นขบวนการเดียวกันนี้แหละมีการเข้าไปขโมยทรัพย์สินภายในรถนั่นเองนะคะโดยที่ทางด้านของคนขับรถโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเนี่ยลงไปเจรจากับคู่กรณีและระหว่างนั้นไม่ได้ทำการล็อกประตูรถนะคะก็เลยนำทรัพย์สินอะไรที่มีอยู่ในรถต่างๆเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็เอาออกมาจนหมดเกลี้ยงเลย พอกลับไปในรถอีกทีเนี่ยไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นค่ะก็เลยเอามาเตือนภัยกันในวันนี้นะคะ จึงขอฝากเตือนค่ะ ถ้าเกิดกรณีแบบนี้และเหตุการณ์แบบนี้ ถ้าคุณผู้ชมจะออกไปพูดจากับคู่กรณีเนี่ยนะคะ แนะนำให้ทำการล็อกประตูรถทุกครั้งค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่เตือนภัยมาจากประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ในคำสอนสำคัญของพระพุทธศาสนานั้นท่านเน้นเรื่องการให้มาก พระพุทธองค์เคยตรัสเอาไว้ว่าทาทะมาโนปิโยโหติ แปลว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ทำไมผู้ให้จึงเป็นที่รัก ก็เพราะว่าการให้นั้น คิดจะให้ก็มีความสุข ขณะให้ออกไปเราก็มีความสุข ผู้รับเขาก็มีความสุข ครั้นได้ให้ไปเรียบร้อยแล้ว เรามาหวนระลึกนึกถึงการให้ที่เราได้ให้ออกไป ก็เป็นกิจกรรมที่นำมาซึ่งความสุข ฉะนั้นเราอาจจะให้จบไปแล้ว แต่หวนระลึกนึกถึงการให้ของเรา เราก็ปรีเปรมอิ่มเอมใจที่เราได้บำเพ็ญตนเป็นผู้ให้ ฉะนั้นการให้จึงมีความสุขในสามกาละ นั่นคือก่อนให้ก็มีความสุข ขณะให้ก็มีความสุข ให้ไปแล้วก็ยังคงมีความสุข ถ้าเราเป็นผู้ให้เราจะกลายเป็นบุคคลที่มีแต่ความสุข และเหนืออื่นใดเราจะกลายเป็นที่รักของคนรอบข้างเรา ใครอยากเป็นที่รักของใครต่อใคร ก็ขอให้บำเพ็ญตนเป็นบุคคลแห่งการให้
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellent in Quality Excellent in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ผมอยู่กับคุณวลัยกรศิวรักษ์นะครับอัครราชทูตที่ปรึกษาณกรุงมาดริดนะครับ ประเทศสเปนนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ในโอกาสที่มาประชุมเจ้าหน้าที่กงสุลโลก
ค่ะ
ครั้งนี้นะครับ แล้วก็ ในฐานะที่ทำหน้าที่กงสุลไปด้วยนะ
ค่ะ
เชื่อว่าก็ต้อง รู้งานเกี่ยวกับคนไทยเป็นอย่างดี
ค่ะ
ที่สเปนนี่ตอนนี้ทราบว่ามีปัญหาที่เรียกว่า มีปัญหาที่ให้ความสำคัญมากก็คือเรื่องปัญหาแรงงาน
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือท่านทูตปัจจุบันนะคะ คือท่านทูตกุลกุมุตท่านให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างแรงงานไทยให้เข้มแข็ง
ครับ
ปัจจุบันนี้นะเรามีแรงงานไทยเนี่ยที่มารับจ้างปลูกแล้วก็เก็บผัก จำนวนหนึ่งร้อยคนทั่วประเทศนะทั่วประเทศสเปนค่ะ
ครับ ครับ
นี้มันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับบริษัทจ้างงานของคนสเปน เป็นชาวสเปนเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ทำตามสัญญาที่ทางแรงงานไทยเราได้เซ็นสัญญาไว้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านทูตคุณกุมุตก็พาคณะข้าราชการพวกเราลงไปดูพื้นที่คุยกับบริษัทนะคะ
ครับ
แล้วก็คุยกับทางแรงงานไทย เพราะนั้นพอบริษัททราบว่าทางด้านสถานทูตเข้ามาดูแล แล้วก็มีการ คุยกับทนายของบริษัทด้วยเนี่ยก็ทำให้ มันเป็นไปตามเป้าหมายของเราคือเราได้ดูแลและบริษัทก็ยินยอมที่จะทำตามสัญญาที่ที่แรงงานไทยต้องการ
ครับหมายว่ามี <coughs> หน่วยราชการไทยมาติดตามคอยดูแลอยู่ตอนนี้บริษัทเขาคงก็คงไม่กล้าจะเบี้ยวเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ เกรงใจ ค่ะ
ถ้าเบี้ยวมันก็เป็นเรื่องของระดับรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
นะ
และที่น่าเราภูมิใจก็คือว่าแรงงานไทยเนี่ยไปปลูกผักเนี่ยในพื้นที่ของเอ่อเจ้าของพื้นที่เนี่ยเป็นคนชนบทสเปน
ครับ
เอ่อแล้วเราเนี่ยคือท่านทูตเนี่ยให้ความสำคัญตรงที่ว่าอยากจะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างแรงงานไทยกับคนในพื้นที่ที่เป็นเจ้าของที่ดินนะคะซึ่งบริษัทสเปนไปเช่าอีกทีเนี่ยก็เลยริเริ่มว่าแรงงานไทยเนี่ยชอบเล่นตะกร้อยามว่างใช่ไหมก็เลยเอากีฬาตะกร้อเนี่ยพวกข้าราชการเราอย่างถ้าหากว่าดิฉันได้มีโอกาสมาเมืองไทยก็จะซื้อลูกตะกร้อซื้อลูกบอลเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วเอาไปเผยแพร่วัฒนธรรม ทำให้ชาวบ้านสเปนเนี่ยนะคะชอบกีฬาอันนี้
ครับ
แล้วก็เราได้จัดการแข่งขันนะคะ
ครับ
แล้วก็นอกจากจะชอบแล้วทำให้เขาเนี่ยรัก แรงงานไทยเพราะนั้นเวลาที่มีแรงงานชาติอื่นเข้ามาจะผลัดเปลี่ยนกันเนี่ยตามฤดูกาลเนี่ยเจ้าของที่ดินก็บอกกับทางบริษัทสเปนว่าขอเป็นแรงงานไทยเพราะนอกจากจะอัธยาศัยดีได้เล่นกีฬาได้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 กีฬาที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนแล้วเนี่ยยังฝีมือของการเพาะปลูกการเก็บผักผลไม้ของเราเนี่ยดีมาก
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะเราประเทศกสิกรรมอยู่แล้ว
ค่ะค่ะเป็นประเทศสเปนเป็นประเทศเกษตรกรรมที่เอ่อเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของยุโรปนะคะผักผลไม้จะดีมากแล้วก็มีราคาดีแต่ว่าแรงงานไทยเนี่ยดูแลผักตอนนี้เนี่ยเอ่อทำแต่ผักก่อนนะคะซึ่งดูแลผักเนี่ยเวลาเก็บและเวลาปลูกเนี่ยทนุถนอมเหมือนกับที่ทำเหมือนกับเป็นบ้านของตัวเองเพราะนั้นว่า
นะ ครับ ครับ ครับ
ทั้งชาวบ้านและทั้งเจ้าของที่ดิน แล้วก็รวมทั้งเจ้าของบริษัทนะจะชื่นชม แล้วก็ผูกสัญญากับบริษัทกับแรงงานไทยอยู่ตลอดเวลาค่ะตอนนี้
ครับแสดงว่ามีแนวโน้มนี่ แรงงานไทยที่หรือเกษตรกรไทยที่จะไปปลูกผัก
ค่ะ
ที่ในสเปนจะมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะเราพยายามเพราะว่าคือแรงงานไทยเรามีศักยภาพ
ครับ
แล้วก็ทำงานด้วยความเต็มใจ ไม่มีการกินเหล้าทะเลาะวิวาทเล่นการพนันนะคะเพราะนั้น
ครับ โอ้นี่เป็นข่าวดีนะ <laughs> ปกติไปที่ไหนมันจะมีข่าวเรื่องนี้แซมแซมมาเรื่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วท่านทูตก็กรุณาเข้าก็พาพวกเราไปเยี่ยมอยู่เนืองๆอะนะคะแล้วไปเยี่ยมชมพื้นที่ที่ที่ลงทำด้วยอะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็พาเอ่อเอ่อคนคนทำความสะอาดคนเขาเรียกอะไรนะคะคนครัวบ้านท่านทูตนะคะไปทำอาหารอีสานให้ทานกันเพราะส่วนใหญ่ก็เป็นคนอีสาน
คนครัว ครับ
ค่ะ
แล้วแล้วคนสเปนนิยมทานอาหารไทยไหม
ค่ะ ค่ะเราก็เชิญคนสเปนคนในหมู่บ้านด้วยเพราะฉะนั้นเอ่อ
ครับ
คนในหมู่บ้านพวกนี้ก็จะรักใคร่แล้วก็ทำให้รู้จักชื่อเสียงของไทยมากขึ้นตอนนี้นะคะทางเอ่อทางสถานทูตไทยเราเนี่ย เราพยายามทำให้แรงงานไทยของเราเนี่ยเป็นที่เลื่องลือไปสู่ยุโรปนอกสเปนนะคะ
ครับ
โดยการทำให้เราเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันสามัคคีมีแรงงานที่มีความสามารถเพื่อชื่อเสียงขจรกระจายโดยเริ่มต้นที่สเปนค่ะ
ครับอืมเรียกว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีและน่าชื่นชม
ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็อาจจะเป็นเพราะท่านท่านอยู่ที่ท่านท่านทูตก็ขยันแล้วก็มีทีมงานที่สถานทูตนี่ก็ขยันขันแข็งด้วย
ท่านทูตค่ะให้คำนั้น ค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะ
นะฮะครับ
ค่ะ
คุยกับท่านอัครราชทูตนี่ตอนเดียวคงไม่พอ
ค่ะ <laughs> ต้องตัดต่อค่ะ
คงต้อง ขอคุยต่อเรื่องชุมชนไทยในสเปนอีกต่ออีกตอนหนึ่งวันนี้ขอบคุณ
ของชุมชนไทยเข้มแข็ง ค่ะได้ ค่ะ
ครับท่านอัครราชทูตที่ปรึกษานะครับณกรุงมาดริดนะครับคุณ
ค่ะ
วลัยกรศิวรักษ์ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านค่ะขอบพระคุณผู้ชมค่ะ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ปฏิทินแรกของเราวันนี้จะเริ่มกันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็ขอเชิญพี่น้องชาวไทยในสวิตเซอร์แลนด์ครับ รวมถึงประเทศใกล้เคียงนะครับ ร่วมงานเทศกาลอาหารไทยครั้งที่ ห้า ที่เมืองบือลักซูริก ในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะครับ ซึ่งภายในงานก็จะมีการจัดตลาดนัดสินค้าไทย แล้วก็อาหารไทย ตลอดจนมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทย โดยรายได้ส่วนหนึ่งของงานครับ ก็จะมีการนำไปช่วยเด็กกำพร้า แล้วก็เด็กยากจน ซึ่งใครสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ครับ ได้ที่คุณต้อม มหิพันธ์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด เก้า หก ศูนย์ แปด แปด เก้า ศูนย์ สาม นั่นเองครับ
ติดต่อสอบถามไปกันได้นะคะ ไปดูประเด็นที่สองกันบ้างค่ะ ไปกันที่ประเทศเยอรมนีนะคะ คุณอุไรพันธ์บริงมันประชาสัมพันธ์มาค่ะ ว่าขอเชิญชาวไทยในเยอรมนี ร่วมงานคอนเสิร์ตวันแม่ของวัดพุทธบารมี โบคุ้มนะคะในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา พร้อมชมการแสดงของคณะปอยฝ้ายมาลัยพรนะคะ แล้วก็การแสดงอื่นๆอีกมากมายค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่อยู่ในประเทศเยอรมนี ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ไม่ควรพลาดนะคะ
ก็ไปร่วมงานกันได้นะครับ
ใช่ค่ะ
และถ้าหากว่าคุณผู้ชมเองมีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจและอยากจะฝากประชาสัมพันธ์ผ่านทางรายการของเราส่งกันเข้ามาได้ครับที่อีเมล address thai oversea one at gmail dot com ครับ
แต่สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่พลาดรายการของเราไปค่ะ เข้าไปติดตามชมย้อนหลังกันได้นะคะที่ YouTube ค่ะ ได้พิมพ์คำว่า Thailand Report แล้วตามด้วยวันเดือนปีที่คุณผู้ชมอยากจะติดตามรับชมนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางสามารถติดตามรับชมได้ผ่านทางช่อง Bangkok ที วี ในเครือเจริญเคเบิลทีวี และรับชมได้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ด้วยค่ะ
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Thailand Report ของเราในวันนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมวันนี้เราสองคนลากันไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย